เมื่อแสงอรุณทะลุผ่านม่านหมอกที่ภูเรือ จังหวัดเลย คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือโลกอีกใบหนึ่งที่แตกต่างจากเมืองที่คุณทิ้งมา ในเมือง คุณตื่นมาพร้อมเสียงรถติด เสียงแตรบีบ และอากาศที่หนาทึบด้วยควันพิษ แต่ที่นี่เสียงแรกที่ปลุกคุณ คือเสียงนกส่งสัญญาณยามเช้า เสียงลมพัดผ่านยอดสน และเสียงหมอกที่ดูเหมือนกระซิบบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์บนดิน ภาพที่คุณเห็นคือกลุ่มผู้คนที่ไม่รู้จักกัน แต่กลับยืนเคียงบ่าเคียงไหล่อย่างสันติ พวกเขามองไปทางเดียวกัน ไม่ใช่ที่หน้าจอโทรศัพท์ แต่ที่ทะเลหมอกอันกว้างใหญ่ที่ปกคลุมหุบเขา ดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นมาทางขอบฟ้า สีทองอมชมพูละลายไปกับสีม่วงของท้องฟ้า สร้างภาพที่ไม่มีกล้องไหนสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้เต็มที่ คนข้างๆ คุณชูมือขึ้นไป ไม่ใช่เพื่อถ่ายเซลฟี่ แต่เพื่อรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านนิ้วมือ เพื่อโบกมือทักทายดวงอาทิตย์ เพื่อบอกว่า ฉันอยู่ที่นี่ ฉันยังมีชีวิต และฉันรู้สึกได้ นี่คือภูเรือ สถานที่ที่ธรรมชาติยังคงเป็นใหญ่ ที่ผู้คนมาเพื่อค้นหาตัวเองที่หายไปท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตเมือง และเมื่อคุณเดินทางไปยังแม่คะนิ้ง คุณจะได้พบกับอีกหนึ่งมิติของความสงบ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนยังคงดำเนินชีวิตตามจังหวะของธรรมชาติ พวกเขาตื่นนอนตามเวลาของไก่ขัน ทำงานตามฤดูกาล และนอนหลับเมื่อดวงจันทร์ขึ้น ในเมือง เวลาคือเงิน แต่ที่นี่เวลาคือชีวิต คุณไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไร คุณแค่ต้องอยู่ หายใจ และให้ธรรมชาติซึมซับเข้ามาในวิญญาณ เปรียบเทียบดูสิ ในเมือง คุณมีทุกอย่าง ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารหลากหลาย อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แต่กลับรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง คุณมีเพื่อนนับพันบนโซเชียลมีเดีย แต่กลับรู้สึกเหงา คุณมีเงินในบัญชี แต่กลับไม่มีเวลาใช้มัน แต่ที่นี่ ที่ภูเรือและแม่คะนิ้ง แต่คุณกลับรู้สึกว่ามีทุกอย่าง คุณมีอากาศบริสุทธิ์ มีดาวเต็มท้องฟ้า มีเสียงธรรมชาติที่ไพเราะกว่าเพลงใด และที่สำคัญที่สุด คุณมีตัวเองกลับคืนมา ผู้คนในภาพไม่ได้แต่งตัวหรูหรา ไม่ได้ถือกระเป๋าแบรนด์เนม แต่พวกเขามีรอยยิ้ม มีความสงบในดวงตา และมีความสุขที่ไม่ต้องซื้อจากที่ไหน นี่คือบทเรียนที่ภูเรือและแม่คะนิ้งสอน ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากหรือน้อย แต่อยู่ที่การรู้จักหยุด รู้จักมอง รู้จักฟัง และรู้จักรู้สึก ในเมืองให้คุณได้ความสะดวกสบาย แต่ธรรมชาติให้ชีวิต เมืองให้เงินทอง แต่ธรรมชาติให้คุณได้ความสุข ในเมืองให้คุณต้องเร่งรีบ แต่ธรรมชาติสอนคุณว่าบางครั้ง การชะลอตัวลงนั้นสำคัญกว่า ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกหมดไฟ เมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังบีบคั้น เมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังสูญเสียตัวเองไป จงจำไว้ว่า มีที่ที่หนึ่งที่รอคุณอยู่ ที่ที่หมอกหนาและอากาศเย็น ที่ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นอย่างงดงาม และที่ที่หัวใจคุณจะได้รับการเติมเต็มอีกครั้ง ภูเรือและแม่คะนิ้งไม่ได้แก้ปัญหาในชีวิตของคุณ แต่มันเตือนคุณว่า นอกจากปัญหาแล้ว ยังมีความงามที่รอให้คุณค้นพบ ยังมีความสงบที่รอให้คุณสัมผัส และยังมีชีวิตที่คุ้มค่าที่จะมีชีวิตอยู่ กลับมาเถอะ กลับมาหาธรรมชาติ กลับมาหาตัวเอง และกลับมาหาความสุขที่แท้จริง ที่นี่ บนยอดเขาแห่งนี้ ที่ทะเลหมอกรอคุณอยู่ ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเพื่อคุณทุกเช้า และที่ที่หัวใจคุณจะได้รับการเติมเต็มอีกครั้ง